นี่แหละคือคนถ่อมใจ แล้วคนถ่อมใจแบบนี้สามารถมีสิทธิอำนาจสูงสุดแบบโมเสสก็ได้ เป็นคนมั่งมีสูงสุดแบบอับราฮัมก็ได้ เอเมน ในสดุดีบทที่ ยี่สิบสอง ข้อที่ ยี่สิบหก นะครับ ได้กล่าวเอาไว้ว่าคนเสงี่ยมเจียมตัวจะได้กินอิ่ม คนเสงี่ยมเจียมตัวในข้อนี้ ในภาษาฮีบรูเป็นคำเดียวกันกับคำว่าคนอ่อนสุภาพในสดุดีบทที่ สิบ ข้อที่ สิบเจ็ด คนถ่อมใจจะได้กินอิ่ม เกินจำเป็นไหมครับ ผมเคยไปค่ายทหารนะ เวลาเขาให้กินเนี่ย
Mommy, people, people.
ขอโทษนะครับ เป็นความรักของลูกที่เอาดอกไม้มาให้คุณพ่อนะครับ ฮาเลลูยา จะคิดถึงไหนแล้วครับ หืม อ่า คนถ่อมใจนะครับ กว้างไปนิดนึง แคบลงกว่านี้อีกหน่อยนึงได้ไหม คนถ่อมใจจะได้กินอิ่ม ผมเคยไปค่ายทหารนะครับ ตอนนั้นเรียนรอดอนะ ข้าวอาหารใส่ถาดมาให้ เขาให้เท่าที่จำเป็น คุณไม่สามารถยกมือขึ้นขอแถมอีกจานหนึ่งได้ แค่นั้นก็คือแค่นั้น กินเสร็จแล้วก็ต้องเอาไปล้าง แต่ขอบคุณพระเจ้านะครับ คนที่ถ่อมใจจะได้กินอิ่ม นั่นคือได้เกินกว่าที่เขาต้องการ มันตรงข้ามกับภาพที่หลายคนพยายามจะนำเสนอเรื่องศาสนาคริสต์ การเป็นคนถ่อมใจคือการที่คนนั้นอยู่แบบขัดสน สมัยก่อนนะครับ ศิษยาภิบาลจะถูกจ้างด้วยเงินเดือนที่ต่ำที่สุด ต่ำกว่าสมาชิกทุกคนในคริสตจักร โดยคณะของเขาเอง เขาจะตั้งเงินเดือนแบบที่ศิษยาภิบาลต้องใช้ความเชื่ออีกสิบวันที่เหลือว่าจะเอาอะไรกิน <laughs> และเขาจะอธิษฐานกันแบบนี้พระบิดาเจ้าข้า ข้าพระองค์ทั้งหลาย ขอมีส่วนร่วมที่จะให้ศิษยาภิบาลคนนี้ อยู่อย่างถ่อมใจ นี่คือวิธีที่เขาตั้งเงินเดือนนะครับ และน่าเสียดายทุกวันนี้มีมีศิษยาภิบาลตามต่างจังหวัดบางคนได้เงินเดือนเดือนละ หนึ่งพันห้าร้อย บาท หนึ่งพันห้าร้อย บาทอยู่ได้ไหม ฮะ ผมถามนิดนึง คนที่มีเงินเดือนเดือนละ หนึ่งพันห้าร้อย บาท เขาสามารถสอนสมาชิกให้มั่งมีขึ้นมาได้ไหม ในเมื่อเขาเองยังไม่มีประสบการณ์กับความมั่งมีของพระเจ้าเลย ในขณะที่ศิษยาภิบาลกำลังเดือดร้อนอย่างแสนสาหัส เขาจะมีอารมณ์อะไรที่จะมาเผยแพร่ข่าวประเสริฐ นะ น่าเสียดายเรื่องแบบนี้มันต้องเปลี่ยนใหม่ อัครทูตเปาโลก็ได้กล่าวไว้นะครับว่า วัว เวลามันออกไปทำงานเนี่ย อย่าเอาไปตะกร้อไปครอบปากของมัน ในขณะที่มันไถนาถ้าปากมันจะกินหญ้าไปด้วยก็ปล่อยมันกินไป เพราะว่าผู้ที่ทำงานก็ย่อมได้กินจากทุ่งนาที่มันทำด้วย เอเมน งั้นย้อนกลับมาเรื่องนี้นะครับ พวกคุณก็เหมือนกัน วันหนึ่งถ้าคุณพระเจ้าเรียกให้คุณเป็นศิษยาภิบาล ถึงเวลานั้นมันไม่พร้อมหรอกครับ ที่คุณจะเริ่มใช้ความเชื่อเรื่องการเงิน ถ้าคุณต้องมาอยู่ใต้ระบบการให้เงินเดือนของบางคณะหรืออะไรก็ตาม คุณต้องเริ่มใช้ความเชื่อนับตั้งแต่วันนี้ แล้วพอถึงวันนั้นมาถึงคุณสามารถอยู่ได้อย่างแน่นอน เอเมน คนถ่อมใจจะได้กินอิ่ม งั้นความถ่อมใจไม่เกี่ยวอะไรกับเรื่องของการอยู่อย่างอดอยากนะครับ ในบทที่ สามสิบเจ็ด ข้อที่ สิบเอ็ด บทที่ สามสิบเจ็ด ข้อที่ สิบเอ็ด นะครับ แต่คนใจอ่อนสุภาพหรือคนถ่อมใจ จะได้แผ่นดินตกเป็นมรดก และตัวเขาปิติยินดีในความเจริญอุดมสมบูรณ์ ต้องเข้าใจก่อนว่าในสมัยพันธสัญญาเดิม เขาไม่ได้เน้นแผ่นดินสวรรค์อย่างที่เน้นกันในพันธสัญญาใหม่ เวลากล่าวว่าคนใจอ่อนสุภาพจะได้แผ่นดินตกไปเป็นมรดกเขาหมายถึงที่ดินจริงๆ <laughs> พอเข้าใจไหมครับ พอพันธสัญญาใหม่ หลายๆคนพยายามจะมองว่าอะไรที่พระเจ้าประทานให้กลายตีเป็นเรื่องฝ่ายวิญญาณหมด อย่างบางทีเนี่ยพระเยซูรักษาคนตาบอดให้มองเห็นได้ อันนี้เป็นเรื่องฝ่ายธรรมชาตินะ เพราะว่าฝ่ายธรรมชาติมองไม่เห็นแล้วมองเห็นได้เหมือนได้ตาใหม่ เป็นตาเนื้อหนังใหม่ๆ หลายคนก็ไปตีความการอัศจรรย์ที่พระองค์ทำเป็นเรื่องฝ่ายวิญญาณ พระองค์เสด็จไปเทศคนทั้งหลายที่ฟังอยู่เป็นคนตาบอดฝ่ายวิญญาณ ดังนั้นเมื่อพระองค์รักษาคนตาบอดให้หาย เขาเพียงแค่มองเห็นในฝ่ายวิญญาณเท่านั้นเอง หลายคนพยายามจะตีทั้งหมดให้กลายเป็นเรื่องฝ่ายวิญญาณ แต่ผมอยากจะบอกว่าหลายอย่างที่พระเจ้าประทานให้ทั้งในพันธสัญญาเดิมและพันธสัญญาใหม่ ไม่เพียงแต่ในโลกฝ่ายวิญญาณเท่านั้น แต่เป็นโลกวัตถุด้วย แต่คนใจอ่อนสุภาพจะได้แผ่นดินตกไปเป็นมรดก เขาจะมีที่อยู่อาศัยนะครับ และตัวเขาปิติยินดีในความ
เจริญ
ไม่ค่อยได้ยินอ่านดังๆครับ ความ
เจริญ
ความ อ่านจนจบเลยครับ ข้อนี้ความเจริญอุดมสมบูรณ์ ผมพูดเองไหมเนี่ย ฮะ ตกลงคนถ่อมใจจะต้องอยู่อย่างแร้นแค้นไหม คนถ่อมใจจะต้องอยู่แบบอดมื้อกินมื้อไหม ในสายพระเนตรของพระเจ้าในพระประสงค์ของพระเจ้า พระองค์ต้องการให้เขาได้รับแผ่นดินไปเป็นมรดก และกินอิ่ม และมีปีติยินดีในความเจริญอุดมสมบูรณ์ บางคนชอบบอกว่าความเจริญอุดมสมบูรณ์มาจากมาร คนไหนรวยหน่อยก็จะโดนบางคนในคริสตจักรต่อต้าน ราวกับว่าเป็นเรื่องที่น่าสมเพช แต่สำหรับพระคัมภีร์แล้วพระคัมภีร์บอกว่าจงมีความปิติยินดี ดังนั้นการมีอย่างอุดมสมบูรณ์เป็นเหตุให้เกิดความปิติยินดี และพระเจ้าได้ทรงสอนให้คริสเตียนทุกคนชื่นชมยินดีอยู่เสมอ นั่นหมายถึงพระเจ้าทรงเตรียมสิ่งที่จะช่วยทำให้เขาปิติยินดีอยู่แล้ว เอเมน ผมเชื่อบางคนนะครับก็จะป่านนี้คงมีประสบการณ์หลายๆอย่างแล้ว สิ่งดีๆที่เหมือนสายพานเข้ามาในชีวิต สิ่งที่เราปรารถนาแล้วเราไม่ได้ไปไขว่คว้า แต่กลับป้อนเข้ามาให้เราได้ง่าย
Obligation.
ๆ นี่แหละพระเจ้าต้องการให้เราปิติยินดีนะครับ เอาล่ะพี่น้องครับให้พระเจ้าเตรียมหัวใจของเราผ่านทางพระวจนะของพระองค์ พระวจนะของพระองค์เมื่อเปลี่ยนหัวใจของเราแล้ว เปลี่ยนท่าทีในหัวใจของเราแล้ว จะส่งผลทำให้เราได้อธิษฐานเราได้คำตอบ คนมาเป็นคริสเตียนใหม่ๆ ยังไม่เปลี่ยนท่าทีในใจอธิษฐานขอให้ต่อยคนอื่นชนะ ผิด <laughs> คนมาเป็นคริสเตียนใหม่ๆ ยังไม่รับพระวจนะของพระเจ้าอธิษฐานพระเจ้าผู้หญิงคนนั้นสวยจังเลย ลูกขอเป็นภรรยาลับๆได้ไหม คนมาเป็นคริสเตียนใหม่ๆ อาจจะมีความปรารถนามากมายนะครับ ซึ่งเป็นความปรารถนาที่ตกทอดมาจากเนื้อหนังก่อนรับความรอด ก็อาจจะอธิษฐานขอให้เล่นหวยแล้วชนะ เปียร์แชร์แล้วได้ เล่นม้าแล้วถูก <laughs> คำอธิษฐานแบบนี้พระเจ้าไม่โปรดฟังนะ เอเมน ให้พระวจนะเปลี่ยนพระเยซูได้ตรัสไว้ในยอห์นบทที่ สิบห้า ข้อเจ็ด ถ้าท่านทั้งหลายเข้าสนิทอยู่ในเราคนสนิทกับพระเยซูจะเป็นแบบพระเยซู ถ้าคุณไปคบกับคนเล่นม้า เดี๋ยวคุณก็เล่นม้าตามเขา คุณสนิทกับใครคุณจะเป็นแบบคนนั้น คุณสามารถเข้าสนิทกับพระเยซูได้ด้วยพระวจนะของพระองค์ แล้วคุณจะคิดไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป คุณจะพูดไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป คุณจะแสดงออกไม่เหมือนเดิมต่อไป สังเกตพระเยซูได้กล่าวถึงวิธีสนิทกับพระองค์ พระองค์บอกว่าและถ้อยคำของเราฝังอยู่ในผู้นั้น คุณสนิทกับพระเจ้าได้เท่าที่ถ้อยคำพระองค์ฝังอยู่ในคุณ ฝังในที่นี้ไม่ได้หมายถึงฝังอยู่ในความทรงจำ แต่ฝังอยู่ในหัวใจของคุณ และถ้อยคำของพระเจ้าฝังอยู่ในหัวใจของเราเท่าที่เราทำตาม ถ้าเรายังลักขโมยอยู่แสดงว่าถ้อยคำของพระเจ้าฝังอยู่แค่หัวของเรา ไม่ได้ฝังในหัวใจของเรา ถ้าเรายังกระวนกระวายเรื่องของหนี้สินอยู่เท่ากับพระวจนะของพระองค์ฝังอยู่ที่สมองของเราไม่ได้ตกลงไปในหัวใจของเรา ถ้าพระวจนะของพระเจ้าฝังอยู่ในหัวใจของเราจริงๆแล้ว ต่อให้ตอนนี้เรากำลังมีหนี้ก้อนโต หรือว่ากำลังเผชิญปัญหาชีวิตที่หนัก เราสามารถชื่นชมยินดีได้ เอเมน จะเกิดอะไรขึ้นครับ ถ้าคุณเข้าสนิทอยู่ในพระองค์และถ้อยคำของพระองค์ฝังอยู่ในคุณ ท่านจะขอสิ่งใดซึ่ง